อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมอเตอร์ สามเฟส เจ็ดแรงครึ่งนะครับที่พันเสร็จไปนะครับเดี๋ยวขอทดสอบ เสียงว่ามันลงโครงไหมนะครับนะประมาณนี้ โอเคครับก็ไม่น่าจะลงนะครับเนาะไม่ลง นะครับอ่ะ เรามามาดูค่าความต้านทานครับค่าความต้านทานของแต่ละชุดแต่ละเฟสนะครับเอาเป็น ยู หนึ่ง นะครับ ยู หนึ่ง กับ ยู สอง ก่อนนะครับ ยู หนึ่ง ยู สอง นะครับตัวนี้ ก็จะอยู่ สามจุดหก สามจุดห้า อ่ะ สามจุดห้า นะครับส่วน วี หนึ่ง วี สอง ครับ สามจุดห้า นะครับ อ่า ก็จะอยู่ สามจุดห้า เหมือนกันนะครับ สามจุดห้า ดับเบิลยู นะครับ ก็จะอยู่ราวๆเดียวกันนะครับนะครับ สามจุดห้า นะครับอ่ะนะครับ ค่าความต้านทานของมอเตอร์สามเฟสต้องเท่ากันนะครับขั้นตอนต่อมาก็ ทำการนะครับชุบน้ำยาหรืออาบน้ำยานะครับ เราก็จะใช้นะครับน้ำยาวานิชนะครับ หยอดลงไปนะ เราจะ หยอดช่วง ในร่องสล็อตก่อนนะครับ ให้น้ำยาลงไปในร่องสล็อตให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ เราก็หยอดให้ทั่วนะครับหยอดให้โดนทุกร่องนะครับ เราก็ อาบให้ทั่วเลยนะครับนะ ทั้งด้านในทั้งด้านนอก